สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะนี่นะคะ ก็ช่วงนี้เราไปอัปเดตนะคะ บ้านคุณเองไม่ได้นะคะ ว่าตอนนี้ช่างทำงานไปถึงไหนแล้วนะคะ เมื่อเช้านะคะที่เราได้เห็นช่างนะคะ ช่างก็ทำการฉาบปูนด้านในนะคะ ตอนนี้เรามาดูนะคะว่าช่างกำลังทำอะไรอยู่นะคะนะเดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะ เอฟ ซี โอ้โหเห็นสองสาวด้อมด้อมมองมองบ้านหลังนั้นทำอะไรกันอยู่โอ้โห <laughs> อันนี้แบบจุใจ มาแล้วยืนได้หลายคนมานี่ มา
เราว่าจะเอามาก็ลืมอีกแล้ว
<laughs> ใช่
อืม
อันนี้แหละแบบได้หลายคนเลย
เขียนชื่อเลยนะเฟื่องบุญชูนะร่มนี้มีเจ้าของแล้ว
<laughs> แมน เพราะว่าเหมือนของเหมือนกันเยอะ
คุยถึงกับหันมองเลยทีเดียว
<laughs> ช่างทุยจึงหันมามองอย่างรวดเร็ว <laughs> อ่ะอืมแอดแอน
ฮะ
ตอนนี้ช่างเขาผสมปูนจะทำอะไรต่อคะ
ฉาบเหมือนเดิมยังไม่เสร็จ
อู้ยังไม่เสร็จเหรอ
เหลืออีกหนึ่งแผงและก็เก็บรายละเอียดเหลืออีกขึ้นขัดฟองน้ำแผงนี้
โอ้โห โอ้
ค่ะก็จะเสร็จแล้ว
คิด คิดว่าเสร็จแล้วอ๋อ
พริบตาเดียวเชื่อเถอะ
อืมนะ
อืม
เหมือนเมื่อเช้าใช่ไหมแอดแอนพริบตาเดียวเลย
ใช่ นะเพราะว่าทีมงานเขาทำไว
อืม ใช่
เพิ่งมาจากพักเที่ยงนะ
อือฮึ
พวกเราก็เพิ่งทานข้าวเสร็จเมื่อกี้เอง
โอ้โห
นะ วันนี้ดีใจมากเลยป้ามา
นะ
คุณป้ามาป้าสามาลุงเสือมา
อือฮึ นานแล้วที่เราไม่เห็น
มีหน่อไม้มาฝากด้วย
อือฮึ
เออนะตอนนี้ก็เห็นว่ากำลังต้มหน่อไม้อยู่
ใช่ อือฮึ
นะ
เนาะ
ค่ะ
เราก็ไม่เห็นป้าหลายวันแล้วเนาะ
ใช่ใช่
วันนี้มาเราก็ดีใจนะคะ
แล้วก็บ้านภาษาเขาก็ทำแบบที่นั่งอลังการงานสร้าง
ใช่เดี๋ยววันหลังเราต้องไปเยี่ยมเยียนบ้างแล้วแหละ
รู้ เยอะขนาดไหนก็รู้เอาน่ะ
แอดแอนเดี๋ยวเราต้องไปเยี่ยมเยียนบ้างแล้วล่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจทำที่นั่งแบบมีรั้ว
ใช่
ไปทำได้ยังไง <laughs> อ้อมอ้อมตะข่ายนั้นอ่า
<laughs>
น้ำมนต์สะดุดล้มหลายรอบ
อ๋อก็เลยตัดสินใจทำแบบ
หมายถึงว่าเดินข้ามตะข่าย
แบบที่นั่งนะแล้วก็มีรั้วเลยสวย
อืม
น้ำมนต์จะขายาว
อืม
สะดุดตะข่ายวันนั้นก็หัวเขา
เนี่ย อ
ตัดสินใจืทุ่มเงินก้อนใหญ่
มเนี่ยนะคะอ่ะ นี่นะคะก็
สร้างเลย
ช่างนะคะ
เราเราก็จะทำอยู่แล้ว
กำลังทำ
ค่ะแต่ก็สวยมากเลยดูในในคลิป
มานั่ง
สวยเห็นอยู่
ใช่
เออแล้วหนึ่งมันกันน้องมาได้ไหมได้ด้วย
สวยสวย เวลาใครไปใครมาก็นั่งเล่นได้สบายเนาะเราไม่ต้องวิ่งหาเก้าอี้นะ
เอดเฟื่องเชื่อไหม
อือฮึ
เอดเฟื่องเชื่อไหมบ้านภาษาน่ะน้องหมานี่ชอบชอบ
ว่าไง อือฮึ
ชอบขึ้นไปอยู่
ใช่มันเย็น
อืม
มามันชอบกระเบื้องมันเย็น
ใช่ ใช่
แล้วการทำความสะอาดก็ยากยาก
อือฮึ
นะเพราะว่ามันมีขนเวลานั่งกินคงกินข้าวเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเลยตัดสินใจทุ่มเงิน
ใช่ อือฮึ
หลายล้านเลย
โอ้โหขนาดขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่
ก็ ร้านบาวนุ
โอ
อ๋อร้านเหมานุอ๋อโอเคค่ะ
้ อ๋อบ่าวนุนะคะ
นึกว่าทุ่มเงินสร้างนะคะ
เป็นคนทำนะคะ
เพราะว่าน้องมนเดิน น้องน้ำมนต์เดินสะดุด
อืม โอ
แล้วก็กัด้น้องหมาด้วย
อืม
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะติดตามที่
นี่นะคะก็อ่ะ เราก็มาดูช่างทำงานต่อนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เอฟซี นะ ก็ตอนนี้ช่างก็
ดีนะคะสวัสดีค่ะ
อ่าผสมปูนนะคะ ผสมปูนแล้วนะคะ ก็เป็นปูนสำเร็จนะคะ เอฟ ซี ปูนสำเร็จก็ง่ายสะดวกในการทำงานนะคะ
ให้น้องตะลงคลิปกัน หรือถ่ายผิด ตกลงตรง อ๋อตะลง คุณเกินเจ้าสัตว์นะ
อืมอืม นี่นะคะ ก็บ้านคุณเน่งก็เหลือฝั่งนี้นะคะ ยังไม่ได้ฉาบนะคะ นี่ฝั่งซ้ายมือทางเข้านะคะ ช่วงที่ฉาบก็ไปพักเที่ยงนะคะ ช่างไปพักเที่ยงตอนนี้ก็ช่างก็มาทำงานต่อแล้วนะคะ เอฟ ซี ช่างมาทำงานต่อนะคะ เราก็อัปเดตให้ชมตลอดนะคะ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องนะคะ นี่นะคะ เราก็มาดูนะคะ ช่างฝั่งนี้ก็กำลังทำงานนะคะ เอฟ ซี อ่ะ ช่วงนี้ โอ้ร้อนจริงๆเลยวันนี้ ดีนะคะ ช่างตอนนี้ได้ทำงานในร่มเนาะ
ครับ
อืม เรามาดูนะคะ ตอนนี้ก็ มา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 อยู่ด้วยกัน นี่นะคะ ตอนนี้ช่างก็ติดแผ่นทอง อุ้ยติดทองนะคะ ติดทองไม่ใช่แผ่นทองนะคะ เนาะกำลังทำแล้วนะคะ ช่างทุยนะคะ อู้ปิดทองหลังพระขนาดนั้นเลยเหรอ
ช่างบอกว่าปิดทองหลังพระค่ะทุกคน
เราก็วางร่มก่อน
ช่างไปกินข้าวไวมากเลย เพิ่งอัพคลิปไปเมื่อประมาณไม่กี่นาทีเอง ช่างมาแล้ว
อืม ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี ดูแบบ เหมือนติดง่ายนะคะ
อู้
แต่จริงๆแล้วมันก็ยากนะคะ
ฝั่งนี้เริ่มฉาบแล้วค่ะทุกคน
เอฟ ซี
ช่างเริ่ม
อ่ะ
พรมน้ำแล้ว อู้เหมือนสาดน้ำมนต์เลย
โอ้ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่างทุยนะคะ อืม อ่ะนี่นะคะก็เรามาดูฝั่งนี้นะคะก็ช่างนะคะก็พรมน้ำนะคะเพื่อที่จะ ฉาบปูนนะคะให้แผ่นปูน ติดกับอิฐดินประสานนะคะ
ฉาบห้องเดียวนี้ใช่ไหมคะช่าง
อืม
ห้องนี้จะพิเศษกว่าเพื่อนนะคะ ฉาบ ไม่รู้ว่าทีมช่างเพิ่งกินข้าวอิ่มมานะ รีบไปรีบมามากเลย
ร้อน
เดี๋ยวเรา
โอ้โหทำไมมันร้อนนิ่งแบบขนาดนี้
อืมหรือว่าน่าจะสี่สิบองศา
ไม่มีลมเลยเนาะ ร้อนจริงๆเลยดีนะช่างได้ทำงานในร่มนะ
ช่าง ช่างไม่มีพัดลมตัวเล็กๆเนาะ
โอ
แบบเสียบกับ
้
power bank อะไร
ใช่ แต่ไม่ยกถังน้ำแบบเมื่อวานน่ะน้องปอน
แทงน้ำอะไรแบบ
อืมแทงนะแทงน้ำน่ะถ้ายกแทงน้ำแบบเมื่อวานนี่โอ้โห สุดยอดเลยแหละ
สุดยอดมากเลยนะเมื่อวานนี้เกือบได้รอรถเครนแต่ว่าทีมช่างก็
ร้อนมาก อือฮึ นี่ อ่ะ
ทำจนสุดความสามารถ เลยไม่ได้รอรถเครนเลย
อ่ะนี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะไปแล้วค่ะ
ฮะพี่เฟื่องไปเหรอ
นะคะอย่าลืมนะคะก็ อย่าลืม ที พี Coffee นะคะในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ โอ้ร้อนมากค่ะ เอฟ ซี เฟื่องกลางร่มอันใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะก็สวัสดีนะคะ